สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับ วันนี้ก็เอาบอนสี มาแบ่งปันกันในราคาแบบ ย่อมเยาย่อมเยานะครับเนาะจัดโปรให้ สิบสอง สิบสอง <laughs> เกี่ยวกันไหม เกี่ยวกันไหม สิบสอง สิบสอง อ่ะมา แจ้งค่าส่งก่อนนะครับ ตอนนั้นก็คิดค่าส่ง เอ่อ สามสิบเก้าบาท ไม่ไหว <laughs> ผมก็จะลองทำไปเรื่อยๆนะครับเนาะไม่ไหว ขอเป็นแบบ เหมือนเดิมแล้วกันนะครับ ค่าส่ง เหมาเหมา ห้าสิบบาท จะรับกี่ต้นก็ห้าสิบแล้วกันนะครับ คือสามสิบเก้าไม่ไหวจริงๆ ขาย โอ้โห โดนค่าส่งไป <laughs> บานเบอะ ขอค่าส่งเหมาเหมาห้าสิบบาท แล้วก็เก็บเงินปลายทาง อ่าขอ หกสิบบาทนะครับเนาะเก็บเงินปลายทางหกสิบบาท เหมาเหมานะครับ ถ้าแบบโอนส่งไปรษณีย์ ถ้าเป็นเก็บเงินปลายทางส่ง Flash Express มาเรามาเริ่มกันเลย <laughs> ขี้เกียจรอช้านะครับ ยื้อดึงเดี๋ยวเขาจะรำคาญ กระถางที่หนึ่งครับ เริ่มกันเลยเนาะ ดารานพรัตน์ครับ โอ้ หลอดใหม่แมนหัวมาแล้วนะครับ ทุกท่านดู ดารานพรัตน์ป้ายสวยเลยนะครับ ป้ายสวยเนาะ ป้ายสวยมากๆเลย นี่ครับ กระถางนี้นะครับ อันนี้ต้น ต้นเล็กหน่อยนะครับ แต่ไซส์พอดีพอดีเลยนะครับ อยู่ในกระถางสี่นิ้วนะครับ นี่ ใบก็ประมาณสองนิ้วนะครับเนาะทุกท่านสองนิ้วนะครับ สองนิ้ว ต้นนี้อยู่ในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับสำหรับดารานพรัตน์ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเนาะกระถางที่หนึ่ง ดารานพรัตน์กระถางที่หนึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ <laughs> นี่สวยงามเลยนะครับ ต่อไป ดารานพรัตน์กระถางที่สองครับผม วันนี้ขายดาราในราคาเบาๆนะ นี่ไง เห็นไหมป้ายนะครับเนาะ ป้ายมาแล้วนะครับ ดูจริงๆเอ่อหลอดแรกนี่ป้ายลึกมากดู แทบจะไม่ป้าย <laughs> ใบเบี้ยแทบจะไม่ป้ายนะครับ แต่อันนี้ป้ายสวยนะครับ ดารานพรัตน์กระถางที่สองนี่ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับสำหรับดารานพรัตน์เนาะ หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับทุกท่าน เอาไปเลี้ยงกันได้ เป็นบอนสีที่ราคายังไม่ลง แต่ผมก็ขายในราคาที่แบบเอาจับต้องได้แล้วกันเนาะ <laughs> สำหรับโปร สิบสอง สิบสอง นะครับ ให้กับช่อง ให้กับ เอฟ ซี ช่องเบิดชัยบอนสีนะจ๊ะ นี่กระถางที่สองนะครับ ต่อไปกระถางที่สามครับผม ดารานพรัตน์ นี่ อ่าฮะนี่ครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบเหมือนกันนะครับ นี่ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ดารานพรัตน์ แล้วดูใบแรกนี่โอ้โห <laughs> ใบเบี้ยนี่โอ้โหด่างเยอะมากป้ายเยอะมากนะครับ แต่เขาก็ นี่ครับเขาก็ป้ายสวยอยู่นะครับ โอ้หลอดใหม่มาแล้ว นี่ไม่ต้องห่วงรอดแน่นอน แมนหัวมาแล้วนะครับเนาะนี่ ดารานพรัตน์นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเองนะครับ มีอยู่สามกระถางสำหรับดารานพรัตน์ป้ายนะครับเนาะ ต่อไปเป็นดารานพรัตน์แผงแล้วกันนะครับ เหลืออยู่กระถางหนึ่งตอนนั้นเอามา เอามาขายนี่โอ้โหฮือฮามากนี่ครับผม ดารานพรัตน์แผง นี่ครับ กระถางนี้ขอที่หกสิบบาทนะครับทุกท่าน อันนี้หกสิบบาทเนาะ นี่ครับใบแรกมันเป็นแบบนี้ตอนแรกกะลุ้นเอ้ยกะจะฟุก <laughs> กะจะฟุกได้แผงสวยๆที่ไหนได้ออกมาแบบนี้ก็เดี๋ยวเอาไปลุ้นกันต่อเนาะเอาไปลุ้นกันต่อ <laughs> นี่ครับดารานพรัตน์แผง กระถางที่สี่กระถางที่สี่ ต้นนี้หกสิบบาทพอนะครับ ต่อไปครับผม เอ่อแสงทองคำดีกว่า มีคนถามหามาเยอะมากนี่ไงแสงทองคำ นี่ครับ อ่าด่างสวยเลยนะครับเนาะแสงทองคำเดี๋ยวขึ้นรูปต้นแม่ให้ดูครับทุกท่านแสงทองคำ สวยเอาไปเลี้ยงแบบถ้ามันแก่ๆแล้วมันกัดสีแดงสวยนะครับเนาะตอนนั้นขายไปแพงมากนะครับขายในราคาที่แพงมากตอนนี้ราคาก็ลงละลงมานิดนึงแล้วนะครับ แสงทองคำจัดให้อ่า จัดให้สำหรับ เอฟ ซี ช่องเบิดชัยบอนสีนะครับเอาไปที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบครับสำหรับแสงทองคำดูครับด่างสวยสีเหลืองเข้าแล้วนะครับนี่ ด่างสวยมากแสงทองคำเนาะ อ่าต้นก็พอดีนะครับต้นก็ มันก็เป็นไซส์ที่เขาขายกันนั่นแหละทุกท่าน <laughs> ขายต้นใหญ่ก็ไม่มีคนซื้อเมื่อวานขายต้นใหญ่ก็ไม่ค่อยออกวันนี้ลองมาขายต้นเล็กๆดูนะครับเผื่อจะชอบเนาะ <laughs> ผมก็ผมก็เดาใจยากเหมือนกันนะครับเมื่อวานขายต้นใหญ่ก็ไม่ออก ขายต้นใหญ่ก็ราคาก็จะสูงนิดนึงนะครับต้นเล็กแพ็คง่ายก็ราคาก็เบานิดนึงเอาไปเลี้ยง เอาไปเลี้ยงให้มันโตนะครับแสงทองคำครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเนาะ ต่อไปครับผม ต่อไปเป็นนี่ศิลาหุ้มทอง นี่เลย ด่างสวย <laughs> ศิลาหุ้มทองผมมีอยู่สองต้นวันนี้ ด่างสวยๆเลย โอ้ยยุงนี่ก็บิน <laughs> จะตบยุงก็กลัวเสียงดัง นี่ครับศิลาหุ้มทองกระถางนี้ ดูความด่างของเขา สวยมากครับ กระถางนี้ครับศิลาหุ้มทองครับผม ขอในราคา หนึ่งร้อยบาทแล้วกันครับหนึ่งร้อยบาทสำหรับศิลาหุ้มทองแผงนะครับ นี่ สวยเลยนะครับเนาะด่างสวยๆเลยดูสิสีมาครบนะครับมีสีแดง สีเหลืองสีเขียวนะครับโอ้โหมาครบเลยนะครับ นี่ครับขอในราคาหนึ่งร้อยบาทนี่ โปรสิบสองสิบสองแค่นี้แหละ ไม่ได้เอาอะไรเยอะมาก <laughs> ศิลาหุ้มทองนะครับต้นที่หนึ่ง ต่อไปศิลาหุ้มทอง ต้นที่สองครับผมต้นที่สอง นี่ดู <laughs> ดูใบนี้ทุกท่านโอ้โห สวยครับ เอาไปเลยครับศิลาหุ้มทองกระถางนี้แพงนะครับ หนึ่งร้อยบาทพอดูครับผมดูความสวย นี่เนาะ ขายต้นเล็กๆนะครับวันนี้ <laughs> เขาก็ขายกันไซส์แบบนี้แหละนะในกลุ่มในอะไรแบบเนี้ยนะผม F มามันก็ประมาณนี้แหละ F เอ่อ F อะไรเนี่ยล่าสุด รู้สึกว่าจะเป็นจันทิกามั้งต้นเล็กประมาณนี้แหละ <laughs> หกเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดแปดร้อย ก็ประมาณนี้ <laughs> ขายต้นใหญ่ก็ไม่มีคนซื้อดูซิขายต้นเล็กจะมีคนซื้อไหม <laughs> หนึ่งร้อยบาทครับสำหรับศิลาหุ้มทองนะครับ ต่อไปเราไปบอนสีเบาๆกันบ้างเนาะ เบาๆกันบ้าง มะนีล้อมเพชรแผงดีกว่านี่ เออดูเหลืองเข้าครับทุกท่าน <laughs> มณีล้อมเพชรแผงเหลืองเข้าเนาะเหลืองเข้าแล้วนะครับ กระถางนี้ ขอในราคา ห้าสิบบาทพอ <laughs> เห็นไหมมันก็ไม่แพงนะผมก็ขายขายไม่แพงนะครับเนาะห้าสิบบาทพอ กระถางนี้ห้าสิบบาทนะครับมณีล้อมเพชรแผงกระถางที่หนึ่ง ห้าสิบบาท เอาไปเลยนะครับต่อไปครับผม มณีล้อมเพชรแผงกระถางที่สอง เดี๋ยวเดี๋ยวกระถางที่สองขึ้นให้ อาจิกยนี่ <laughs> ห้าสิบบาทนะครับเนาะห้าสิบบาทดูครับผม เหลืองมาเชียวนี่ครับตอนแรกๆออกสีแดงๆชมพูนะแต่ตอนนี้เหลืองมาเชียวนะครับเนาะ เอาไปห้าสิบบาทพอนะครับ นี่ นี่วันนี้บอนสีราคาดีมาก เบิดชัยปล่อยให้ราคาดีมากเลยนะครับดูสีเหลืองสวยนะครับเนาะ แปดเออแปด <laughs> ห้าสิบบาทพอ ต่อไปครับผม เอาต้นแบบ ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับมีคนถามหา หลวงตาเมืองนี่เดี๋ยวขอยืดกล้องแป๊บหนึ่ง อื นี่หลวงตาเมืองครับ ขอหลวงตาเมืองหนึ่งต้นแบบ กระถางแบบ ต้นใหญ่หน่อยนะครับต้นนี้เลยดูด่างสวยครับผม หลวงตาเมืองกระถางนี้ขอที่ แปดสิบบาทนะครับแปดสิบบาทเอาไปเลยหลวงตาเมืองด่างสวย <laughs> เออ ผมไม่ขายผมก็ ขายในราคาที่แบบ เบาๆหน่อยนะครับถ้าเป็นต้นเล็กเนาะแต่ถ้าต้นใหญ่ก็ราคาก็ นะตามหน้าไม้ตามไซส์ตามขนาดตามระยะเวลาของการเลี้ยงดู <laughs> มีคนถามว่า คุณเบิดชัยตั้งแต่ผ่าหัวเลี้ยงจนได้ขายเนี่ยใช้เวลากี่เดือนแต่ถ้าต้นเล็กๆแบบนี้ก็ประมาณสองเดือนนะครับเนาะเดือนสองเดือนนะครับ แต่ถ้าต้นใหญ่กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วก็ สามเดือนครึ่งนะครับถึงสี่เดือนไปเลยนะครับถึงจะได้ขายเนาะเนี่ยครับมันมีระยะเวลาในการเลี้ยงดูนะครับ <laughs> จริงๆมันก็ทำยากนะบอนสีเนี่ย เราต้องเลี้ยงดูใส่ใจเขาเขาก็โตมาสวยนะครับ หลวงตาเมืองครับผมแปดสิบบาทนะครับ ต่อไปครับผม เทพอักษราแยกหน่อ อาหานี่ <laughs> ต้นนี้ใหญ่โตมากเดี๋ยวขอยืดกล้องอีกนิดนี่ ต้นนี้สูงใหญ่นะครับดู โอ้โหเทพอักษราแยกหน่ออวบๆเลยนะครับนี่ แล้วก็เหลืองเข้านะครับเนาะ กาบด่างนะครับแล้วด่างฮาร์ปด้วย ด่างฮาร์ปด้วยนะครับ กระถางนี้ครับเทพอักษรา เอาไปที่ หกสิบบาทนะครับหกสิบบาทเทพอักษราแยกหน่อดูครับด่างฮาร์ปสวยอะเหลืองเข้านะครับด่างฮาร์ปเลย อันนี้กาบด่างนะใบไม่ด่างแต่กาบด่าง แต่นี้คือด่างฮาร์ปเลยใบใหม่อันนี้ใบใหม่นะครับนี่ เทพอักษราเนาะ นี่ครับผม ต่อไปครับต่อไป เพชรเมืองนนท์มีคนถามหามาอยู่เพชรเมืองนนท์นี่ ด่างสวยด้วยดู <laughs> ต้นใหญ่แล้วนะ เออเพชรเมืองนนท์นะครับอันนี้เหมือนมีสองต้นแหละ เหมือนมีสองต้นนี่อันนี้หนึ่งต้น นี่มีสองต้นอันนี้หนึ่งต้นนะครับอันนี้ก็หนึ่งต้นแล้วหลอดใหม่ออกมาด่างนะครับเนี่ยด่าง นี่ด่างสวยเลยเพชรเมืองนนท์ครับกระถางนี้เอาไปที่ห้าสิบบาทแล้วกันครับมีสองต้นนะทุกท่านมีสองต้นห้าสิบบาทครับสำหรับเพชรเมืองนนท์กระถางนี้เนาะ นี่ครับ สวยๆเลย ต่อไปครับผมเจ้าสาวครับ เอาเจ้าสาวมาขายหน่อย เจ้าสาวนี่ กระถางที่หนึ่งครับเจ้าสาว เอาไปสี่สิบบาทพอครับสำหรับบอนสีเจ้าสาวนะครับป้ายมาแล้วนะครับนี่ กัดสีป้ายมาแล้วนี่ครับต้นโตๆเลย สี่สิบบาทนะครับเจ้าสาวสี่สิบบาทกระถางที่หนึ่ง นี่ สวยงามครับต่อไปเจ้าสาวกระถางที่สองครับทุกท่าน นี่ อันนี้ก็ไปสี่สิบบาทนะครับดูเขาป้ายมาแล้วนะเนี่ย เขาป้ายมาแล้วนะครับนี่นี่นี่อันนี้ก็ป้ายนี่เริ่มป้ายนี่เห็นไหมเจ้าสาวเลี้ยงโตๆนี่เขาจะป้ายสวยแล้วก็กัดสีสวยมาก นี่ครับ เจ้าสาวเอาไปสี่สิบบาทพอเนาะสำหรับวันนี้ครับ โปรสิบสอง สิบสองนะครับเดือนธันวาคมนะครับ เอาละครับวันนี้เบิดชัยบอนสีก็ลากันไปก่อนเนาะชอบบอนสีต้นไหนก็สำรองไว้ในใจแล้วก็รีบทักมานะครับท่านไหนไม่ทันก็ขออภัยนะครับท่านไหนที่ได้ไปก็ดีใจด้วยนะครับกับบอนสีราคาเบาๆที่สวนเบิดชัยบอนสี สนใจต้นไหนก็ทักเฟซทักไลน์มาตรงนี้ได้เลยนะครับขึ้นให้แล้วนะครับโทรได้ไลน์ได้นะจ๊ะ เอาละครับวันนี้เบิดชัยบอนสีก็ลากันไปก่อนนะขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับสวัสดีครับ